เจริญพรท่านผู้ที่กำลังติดตามสดับรับชมและก็รับฟัง อยู่ในขณะนี้นะผ่านทางด้านของนะช่องทางของยุคสมัย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Facebook ก็ดีหรือว่าทางด้านของ YouTube และก็แพลตฟอร์มออนไลน์ช่องทางต่างๆวันนี้พาท่านทั้งหลายไปติดตามนะสดับรับชมและก็รับฟัง นะกิจกรรมหรือว่านะบุญประจำปีบุญประจำวัน บุญประจำปี ทางด้านของ ตำบลไผ่ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะซึ่งก็จะมีทางด้านของบุญประจำปีนะประจำวันนี่ก็คือประจำวันเสาร์ ในช่วงของเทศกาลการเข้าพรรษา นะที่เรียกว่า บุญเพลหมุนเวียน นะหรือว่า นะบุญประจำพรรษาสังฆทาน บุญสังฆทานประจำพรรษานะซึ่งก็จะมีคณะสงฆ์ นะทั้งตำบลนะไปร่วมกันฉันเพล และก็ญาติโยมทั้ง ตำบลไผ่และก็ตำบลใกล้เคียง ญาติธรรมของวัดต่างๆนะไปร่วมทำบุญให้ทานนะทำบุญถวายสังฆทานด้วย นะแล้วก็ไปออกโรงทานกันนะเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวในแต่ละปีแต่ละปี นะซึ่งก็เป็นบุญจะบอกว่าเป็นต้นแบบแห่งบุญ เพลหมุนเวียนนะหรือว่าต้นแบบแห่งบุญสังฆทาน นะประจำในช่วงของพรรษาก็ว่าได้ นะเพราะว่าตำบลไผ่เนี่ยนะเริ่มต้นมาตั้งแต่ สมัยนะสภากำนัน เริ่มต้นโดยท่านกำนันนเรศแบบอย่าง ซึ่งก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2535 จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ ปีพุทธศักราช 2566 30 กว่าปีนะที่มีกิจกรรมอย่างนี้เกิดขึ้นในเขตของตำบลไผ่ และก็ปัจจุบันก็มีการขยายนะต้นแบบ ออกไปยังตำบลต่างๆนะในเขตอำเภอรัตนบุรี และก็กำลังมีออกไปในหลายๆจังหวัดนะซึ่งก็เห็นแบบเห็นอย่างและก็ได้นำ ทิศทางแนวทางในลักษณะอย่างนี้ ไปใช้เพื่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีสร้างคุณงามความดี โดยเฉพาะนะทางด้านของบุญกุศล และก็ความสามัคคีของชุมชนของคนพุทธ ในเขตตำบล ท่านก็ได้เปิดโอกาสให้ ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยที่มีจิตศรัทธามีใจบุญสุนทาน ได้มีโอกาสในการออกโรงทานด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นบุญมหาสังฆทานกันจริงๆได้ให้ท่านมาดูและก็มาชม บรรยากาศอาจจะ มีเสียง กระทึกคึกโครมหน่อยก็เป็นเรื่องธรรมดาในช่วงของการแจกทานหรือว่าช่วงของโรงทานนะช่วงของการ นะฟังธรรมหรือว่าพิธีทางด้านของ นะพระศาสนานั้นก็ยังไม่ได้เริ่ม นะหรือว่าเริ่มยังไม่ได้เป็นทางการ ญาติโยมที่ไปก็ นะหาอะไรที่มันอิ่มท้องไปซะก่อนนะซึ่งก็เปิดโอกาสให้ลงทานนะเปิดไปก่อน นะเพราะว่าความหิวนี่เป็นโรคอย่างยิ่ง และอีกอย่างหนึ่งก็นะเพื่อป้องกันความวุ่นวาย ญาติโยมเวลาที่นะเสร็จทางด้านของพิธีกรรมแล้วก็ได้กลับบ้านกลับช่องกันนะคนที่ทยอยกันมาก็ รับทานนะผู้ที่แจกทานก็มีความยิ้มแย้มแจ่มใส มีความเอิบอิ่มในบุญนี่เรียกว่าเป็นภาพบรรยากาศแห่งบุญ ที่พบเห็นได้นะในแต่ละปีแต่ละปี ในช่วงของการเข้าพรรษา ทุกเสาร์เลยคนยากคนโยมนะเพราะว่าในเขต ตำบลไผ่ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เนี่ย นะมีวัดนะอยู่6วัดนะและก็ศูนย์ประพฤติปฏิบัติธรรม1แห่ง ที่พักสงฆ์นะหรือว่าทางด้านของสำนักสงฆ์ อีกนะ2แห่งด้วยกัน ก็รวมเป็นทางด้านของ2แห่ง3แห่งด้วยกัน3แห่ง4แห่งดีแล้วก็มีวัดนี่เพิ่มขึ้นมา ในสายของธรรมยุตตนิกายหรือว่าธรรมยุตนิกาย อีกหนึ่งวัดนะซึ่งก็จัดเข้ามาอยู่ในโครงการ เพลหมุนเวียนหรือว่าเพลประจำปีนี้ด้วย ก็เลยรวมเป็น10วัดนะแต่ก่อนก็มี9วัด อันนี้ก็ ทางด้านของตำบลไผ่ของเรานี่ก็ไม่ได้แยก วัดไม่ได้แยกศูนย์ปฏิบัติธรรมไม่ได้แยกที่พักสงฆ์ หรือว่าสำนักสงฆ์แต่อย่างไร ก็ทุกที่นะก็มีญาติโยมไปร่วมกัน ในการทำบุญนะเพื่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี สร้างคุณงามความดีร่วมกัน นี่ก็คือภาพบรรยากาศ ปล่อยท่านทั้งหลายได้ชมบรรยากาศ นะของบุญและก็ของการให้ทานกันก็แล้วกัน ซึ่งปีนี้ ทางด้านของอุทยานธรรมวังวิโมกข์ อันนี้ก็นะได้ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ย จับฉลากนะได้เป็น ที่10นะหรือว่าเป็น จุดสุดท้ายนะของการที่จะทำบุญมหาสังฆทานหรือว่า ร่วมบุญถวายสังฆทานเพียรหมุนเวียน นะประจำปีนะในวันที่21นะ21 ตุลาคมนะปีพุทธศักราช 2520นะขออภัยปีพุทธศักราช 2566ซึ่งก็นะเป็นจุดสุดท้ายนะในการได้ตารางในการทำบุญเพลก่อนที่จะออกพรรษาพอดีคนยกคนโยม นะวันที่ 29นะก็เป็นนะวันออกพรรษา นะวันที่ 21นะซึ่งก็เป็นเสาร์สุดท้าย ของเทศกาลที่จะนะยุติหรือว่าสิ้นสุด นะของกิจกรรมของการทำบุญเพียรหมุนเวียนหรือว่าบุญมหาสังฆทานประจำตำบล ทุกๆปีก็จะมีการจับฉลาก ใน10วัดเนี่ยนะว่าจะใครจะได้ที่1ที่2ที่3นะวัด ทางด้านของหงบ้านช่องนะที่เราเห็นอยู่นี้ก็เป็นวัดที่2นะวัดแรกก็เริ่มไปเมื่อเสาร์ก่อน นะเสาร์ประจำวันที่ วันนี้เสาร์ประจำวันที่26เสาร์ก่อนนี่จะน่าจะเป็นวันเสาร์ที่18 19ก็ประมาณนี้ ขออภัยไม่ใช่18 19ดิงานมันเยอะ งานเยอะหลายงานนะติดต่อกันมา น่าจะเป็นเสาร์ที่8ที่9ประมาณนี้เอ้ายังไงก็เสาร์ก่อนก็แล้วกัน โยมก็ไปไล่ปฏิทินเอาเองก็แล้วกันเนอะ ตัวนี้ก็ไม่ได้ดูปฏิทินไม่ได้ดูวันไม่ได้จำวันจำเดือนจำปีกันเท่าไหร่ เพราะว่าเวลามันล่วงเลยผ่านไปผ่านไปก็ปล่อยไป เดี๋ยวก็ค่ำเดี๋ยวก็มืดอยู่อย่างนี้แหละก็เลยไม่ค่อยจะได้สนใจเท่าไหร่ ก็ ไม่ได้ไปกับเขาด้วยนะเพราะว่าเสาร์ที่แล้วนะก็ตรงกับตารางของการ จัดประพฤติปฏิบัติธรรมหรือว่าคอร์สนะประพฤติปฏิบัติธรรมเจริญสติที่สวนสุมาลาที่อำเภอ สังขะ นะยังไม่ได้ขยับเลื่อนเคลื่อนออกไปจากกิจกรรมของ บุญประจำปี เพราะว่าตารางของการจัดคอร์สประพฤติปฏิบัติธรรมที่ สวนธรรมสุมาราหรือว่าสวนรัตนมาลี ที่อำเภอสังขะนี่ก็ลงตารางเอาไว้ ไม่ได้แจ้งเลื่อนนะก็เลยต้องไปซะก่อน ในเสาร์ต่อไปนะก็คงถ้าเดือนไหนนะชนกับบุญประจำปีบุญประจำตำบล ก็คงจะได้เลื่อนออกไปอันนั้นในเสาร์ที่แรกก็เลย จำเดือนจำวันจำปีนะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อันนั้นก็น่าจะเป็นในช่วงนั้นแหละเพราะว่าเดือนก่อนเนี่ย ยังเป็นเดือนกันยาเอ้าน่าจะใช่ นะเพราะว่าทางด้านของกันยามานะทางด้านของตุลา ขออภัย ไม่ใช่ที่สิงหานะสิงหาแล้วก็ กันยาตุลา เอ้า ไล่ไปไล่มาก็ยิ่งจะสับสน โยมก็ ที่ฟังอยู่ก็ไปอยากจะรู้ว่ามันวันไหน เสาร์ที่แล้วก็ ไล่กลับไปอีก7วันก็แล้วกันนะ <laughs> ไล่ออกไป7วันก็แล้วกันก็อยู่ในช่วงของต้นเดือนสิงหานี่แหละ ก็น่าจะอย่างนั้นที่จริงแล้วเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณนี้เนาะ เพราะวันนี้วันที่26น่าจะอยู่ที่วันช่วงที่วันที่16 17ประมาณนั้น นะเพราะว่าวันที่19นะกลับมานี่เป็นวันที่19สิงหา นะเห็นหน้า Facebook นะโยมโพสต์ในการอวยพร นะวันเกิด เพราะว่ากลับมาอ๋อเสาร์ที่แล้วก็อยู่ช่วงนั้นนะน่าจะเป็นวันที่18นะ18หรือ17 18ประมาณนี้ นะเพราะว่าวันอาทิตย์นะกลับมานี่ก็ญาติโยมก็โพสต์ในเรื่องของ คำอวยพรนะวันเกิดให้ว่าเป็นวันเกิด ประจำเดือนสิงหาก็คือวันที่19สิงหา นะทุกๆปีก็ได้มีการจัดงานทำบุญถวายสังฆทาน นะอยู่ที่สำนัก อันนี้ลืมวันเกิดของตนเอง นะก็เลยไม่ได้ขยับกระเลื่อนไม่ได้กำหนดวันไม่ได้กำหนดงาน นะที่จะทำบุญนะถวายสังฆทาน เอาอย่างไรก็เดี๋ยวไปรวมยอดนะที่เดียวในเดือนช่วงของเดือนตุลา ในบุญมหาสังฆทานฉวยโอกาสในการทำบุญ ย้อนหลังนะถึงจะหลายเดือนก็ตามแต่ว่าย้อนหลังไปเพราะบุญเนี่ยทำเมื่อไหร่ก็ได้ ก็คงจะย้อนหลังไป ในช่วงของการทำบุญสังฆทานนะประจำตำบลด้วยคณะสงฆ์ก็จะได้มากันเยอะ นี่ก็ให้ญาติโยมได้ติดตามแต่สำหรับการถ่ายทอดสดและก็คลิปนี้ ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน
ของหลวงพ่อสอน
ครับก็ขอสวัสดี พี่น้อง ชาวตำบลไผ่ที่เคารพรักทุกท่านนะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระครู